สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับของเหรียญพญาตะเลิงของหลวงปู่หลิวนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆนะรวมถึงเลขที่บัญชีนะครับหากมีการโอนเงินกันเป็นเป็นลูกค้ากันท่านแบ่งปันจากผมนะครับแล้วก็ สำหรับ คิว อาร์ Code นะครับไว้ สำหรับท่านแอดไลน์นะครับกรณีอยากเช็คพระฟรีก็เรียนเชิญตามนั้นนะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะครับเพื่อป้องกันความ สับสนแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสอดแทรกแอบอ้างต่างๆนานานะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ นะครับ มาชม ในลักษณะรูปทรงองค์พิมพ์ซะก่อนนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ อายุ แปดสิบห้า นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ อายุแปดสิบห้านัยยะก็คือความหมายปีเดียวกันถูกไหม แต่ใน ชุดข้อมูลเนี่ย ในตำราหลายเล่มนะครับแล้วก็ตลอดจนเซียนที่เล่นหากันเนี่ย เขาบอกว่าพิมพ์เล็กเนี่ยปีสามสี่พิมพ์ใหญ่เนี่ยปีสามห้านะครับ ดังนั้นมันมีความคลาดเคลื่อนอยู่สำหรับฉลองอายุแปด สิบหกปีก็มีว่าปีสามห้า หรือบางคนเซียนลึกๆไปเขาบอกปีสามสี่เขาบอกเขาจำได้อย่างนั้น นะแต่ตามหนังสือในตำราตำราที่เราอ้างอิงกันมาเนี่ย บ้างก็ยึดในหนังสือบ้างก็ยึดข้อมูลในกลุ่ม ในก้อนในชมรมนะครับแต่ว่าจะเป็นเช่นใดก็ได้แต่อย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่าเรื่องปีพศต่างๆเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้สองปีบวกลบนะอาจจะมีเหตุผลในเชิงการสร้างในเชิงการผลิตนะครับ อาจจะสร้างหรือออกแบบในลักษณะปีนี้แล้วไปปั๊มปีนี้แล้วไปจำหน่ายปีนี้ซึ่งมันก็เกิดปัญหาในลักษณะ ของความคลาดเคลื่อนในปีพศนั้นได้อันนั้นเราจะไปสนใจดังนั้น ที่จะให้สนใจก็คือรูปทรงองค์พิมพ์แล้วก็หน้าตาสำหรับเหรียญรุ่นนี้ซะก่อนว่า จะใช้โค้ดตัวเดียวกันเอาอย่างนี้เห็นไหมนั้นมีนัยยะว่าไม่น่าจะคลาดเคลื่อนกันเกินหนึ่งปีนะดังนั้นสามสี่กับสามห้าเนี่ย มันเข้าเข้าเขาอยู่พอสมควรเพราะใช้โค้ดตัวเดียวกัน แล้ว ฉลองกุฏิเหมือนกัน นะฉลองกุฏิ ในคราวนั้นว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่า พิมพ์เล็กเนี่ย ผมเห็นบ่อยมากตัวเก๊นะพิมพ์ใหญ่นานๆเห็นทีแต่มีไงแต่บังเอิญผมอาจจะเห็นน้อยนะแต่มีมีเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าราคาไม่แรงนะ ราคาเล่นกันพันกว่าถ้านวะก็เล่นกันสองพันกว่าเนี่ยนะ แต่ทีนี้ว่าบังเอิญมีทำก็จะขายกันสองร้อย สามร้อยแต่ก็มีกำไรเดี๋ยวไปชมด้านหลังนิดนึง ครับก็มีเกลือเลยเนี่ย องค์นี้ผมเห็นบ่อยนะ สำหรับพิมพ์เล็กทีนี้ว่า เขาก็เล่นกันอยู่พันสี่ถึงพันหก นะที่ผมแบ่งอยู่ประมาณนี้นะอันใหญ่ก็เหมือนกันเท่ากันราคาเหมือนกันนะ แต่ถ้ามานวะก็ว่ากันไป สองพัน บวกถึง สามพัน นิดๆก็มีแล้วแต่แล้วแต่พระใครพระใครไม่ว่ากันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือให้สังเกตที่โค้ดเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูในกล้องขยายกำลังสูงนะแต่ให้ดูลักษณะรูปประพันธ์ ลักษณะรูปแบบรูปทรงองค์พิมพ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูในกล้องขยายกำลังสูงแล้วก็จะอธิบายกันให้ฟังไปพร้อมกันมาชม ที่ต้องขยายให้ดูแบบนี้เพื่อให้จะให้ท่านเห็นกายภาพ ในลักษณะสมจริงแล้วก็มันจะมี ความเข้มข้นกว่าที่เราส่อง หรือขยายจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ ให้ท่านชมนะ อันนี้มันจะเห็นมุมกว้างกว่านะทีนี้ เห็นไหมอันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็จะมีนวะตัวเดียวกันผมเอาอย่างนี้นวะไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูเพราะว่า นวะจะต่างกันที่สีผิวผิวจะออกอมเหลืองหน่อยนวะก็จะมีออกออกสีผิวนวะพูดง่ายๆนะ ดังนั้น แต่ถ้าเผื่อใครเอาไปแต่งผิวผมเรียนเปิดเผยไว้ตรงนี้นะถ้าเผื่อใครไปแต่งผิวหรือว่าไปทำผิว ให้มันออกนวะก็เรียกนวะได้เหมือนกันทีนี้จะพิสูจน์กันได้อีกทีก็ต้องอาศัยความซื่อสัตย์หนึ่งนะพิสูจน์จากคนแท้พระแท้ท่านอาจจะเชื่อได้แต่ถ้าเผื่อท่านไปเชื่อ อีกคนนึงแล้วไปเอาเนื้อเนี่ยไปชุบแล้วอัพราคาขึ้นมาอีกเท่าตัวเนี่ยอันนั้นท่านก็จะพลาดโอกาสไป ผมจึง ไม่อยากนำเสนอและเผยแพร่อยากจะแบ่งปันให้ใครมากมายนักส่วนนวะนะเพราะว่ายกเว้นท่านเชื่อ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ต้องเอาไปยิงเนื้อก็จะเสียเวลากัน ดังนั้นมันมีความคล้ายคลึงตรงนั้นก็ ต้องอาศัยความเชื่อเท่านั้นที่จะเล่นหากันได้นะครับ ดังนั้นตัวเล็ก นะตัวเล็กนะมาดูนะฮะเนี่ยครับตัวเล็กชัดไหมเอ่ยถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมปรับให้นิดนึงนะ เนี่ยตัวเล็กก็จะประมาณนี้ ดังนั้นมันความสูงต่ำไม่เท่ากันก็ต้องอาศัยปรับหน่อยเนี่ยครับเห็นไหม มันจะมีความเป็นพิเศษอยู่ที่เหมือนกัน แล้วผมเรียนอย่างนี้นะสำหรับโค้ดตัวนี้ตอกในหัวแตงโมปีสามสี่ด้วย นะครับปิดตาหัวแตงโมหรือปิดตาปุ้มปุ้ยที่เขาเรียกนะ คือจะไปตอกด้านหลังด้วยนะซึ่งเล่นกันแพงเล่นกันเป็นหมื่นนะสำหรับหัวปุ้มแตงโมหัวปุ้มปุ้ยหรือปุ้มปุ้ยหัวแตงโมนะ ดังนั้นปีสามสี่อันนั้นชัดเจนซึ่ง ที่ก้น ที่ก้นก็จะมีการตอกตัวรอแปดสี่หรือไงเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดังนั้นจะมีแปดสี่ แปดห้าเนี่ยมันมันเราวิเคราะห์เชื่อมโยงไป ไปกับเหรียญอื่นๆเนี่ยมันก็จะพอผนวกได้ว่าปีไม่หนีนี้นะ แม้ว่าก็จะออกแบบ ออกพิมพ์ไว้ในลักษณะใดก็ตามเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นอ่ะนะมันก็จะไม่ไม่มีความคลาดเคลื่อนแต่นี่ให้ดูนัยยะว่าลักษณะตัวตอกจะเป็นประมาณนี้แล้วก็มันจะมีตัว เส้นสเกลต่างๆให้ให้ได้ดูนิดหนึ่งสำหรับเหรียญแท้เหรียญจริงซึ่งจะมีเหรียญนวะอีกนะผมบังเอิญไม่ได้ให้ดูเมื่อกี้นี้ของเอ่อ อะไร อ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็ได้เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่าเรามาชมดูนี่ครับ จะเป็นนวะ ซึ่งจะเป็นโค้ดตัวนะนี้นะอันนั้นถ้าไปเจอที่ไหนก็เล่นได้อันนี้เหรียญนี้เล่นได้ก็เล่นก็ สองพัน บวกลบแล้วแต่สภาพสวยมากสวยน้อยแล้วแต่นะอันนี้สำหรับราคาผมนะราคาคนอื่นผมไม่เกี่ยวเขานะนะครับก็จะขาย สามพัน สี่พัน ก็สุดแล้วแต่ นะแล้วก็เหตุเหตุผลที่เล่าค้างไว้ตอนต้นก็เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ราคาไม่แรงแต่ได้รับความนิยมแล้วก็ปีลึกนะครับแล้วก็ปีลึกแล้วก็สร้างตั้งแต่เนื้อทองคำลงมาทองคำเงินนวะทองแดงนะครับไล่มาเรื่อยเลยรู้สึกจะมีบาง บางเหรียญหรือบางชุดเนี่ยผมไม่แน่ใจมีเนื้อตะกั่วด้วยหรือไม่นะผมจำไม่ได้นะเพราะว่า เอามาหลายเวอร์ชันมากแต่ว่าให้จำในลักษณะแบบนี้เป็นหลักดังนั้น เรียนเพื่อทราบกันเอาไว้ว่า มันมีเก๊นั้นท่านจะได้ไม่หลงประเด็นนะส่วนใหญ่จะเป็นโค้ดตัวนี้นะนวะก็จะเป็นโค้ดตัวเมื่อกี้นี้ดังนั้น แล้วก็ตัวยันจะมีความอวบอวบอิ่มอวบอูมนะเนี่ยครับ นะจะมีความอวบอิ่มโตแล้วก็จะมีเส้นสเกลแล้วก็จะมี ลักษณะ ดูให้ดีเลยมันจะมีเอกลักษณ์พิเศษแล้วก็ส่วนตัวยันตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะจะดูยากนิดนึงว่าเก๊เขาก็ทำมาคล้ายๆกันเพราะว่าพิมพ์ทรงอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังรุ่นสามรวยหรือรวยรวยๆนะครับดังนั้นพิมพ์เนี่ยจะมีการตื้นเบอร์อยู่ดังนั้นการออกแบบออกพิมพ์ในลักษณะพระทำซ้ำเลียนแบบเนี่ยเขาจะเล่นได้ง่ายกว่าเหรียญที่มันมีความคมชัดสวยงามกว่ารุ่นอื่นๆนะอย่างเล่นปลดหนี้สุขใจพวกนี้เราดูชัดเจนกว่าแต่ระหว่าง รุ่นสามรวยก็ตามแต่แต่ถ้าเราดูเป็นเนี่ยมันก็ไม่ไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ผ่านนั้น ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับในช่องพระแท้สบายใจผมก็จะเติมเต็มไว้ให้สำหรับ ผู้ที่ ติดตามด้วยดีเสมอมาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาแวะเวียนต่างสายก็ดีหรือผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆก็จะได้เรียนรู้เท่าทัน กับ พระเก๊ต่างๆก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมา ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสในคลิปถัดๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับ